Believe the time is ours forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be friend. You can keep it till the end.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อะไรเว้ยอะไรเว้ยอะไรเว้ย
บอลระวังเบียดด้วย
ใส่ตัวไว้เฟิร์มเวลาวิ่งอะ
บีแค่ฟู
อย่าฉีกอย่าฉีกซ้ายมาก
ทำยาวเข้าบ้านเลย
เฮ้ยยิงผีให้เพื่อนหน่อยยิงผีให้เพื่อนหน่อยฝั่งขวา
ยิงผีบ้านเลยยิงผีบ้านเลย
บอลตายพี่ตายไม่ทันไม่ทัน
ตั้งบังเกอร์ดิ ตั้งบังเกอร์ตั้งบังเกอร์
รอดเลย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 รอด
เออ
สวยงามเพื่อน
ผมก็ตายสั่งเที่ยวเราแทนไปแล้ว
เข้าบ้านมึงอย่าโผล่นะถ้าเข้าบ้านมึงอย่าโผล่นะ
ไอ้เฟิร์มไอ้เฟิร์มไอ้เฟิร์มมาอยู่ขวาเฟิร์มอยู่ขวาพี่จะวิ่งเข้าบ้านมาอยู่ขวา
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าบ้านมึงอย่าโผล่รูกลางนะมึงโผล่แต่รู
มัน delay
ฝั่งสี่วิ่งผ่านไปตัวหนึ่งฝั่งสี่วิ่งผ่านไปตัวหนึ่ง
ซ้ายเรายิงให้เพื่อนนะ
สังกะสีไปตัวหนึ่งแล้วนะ แจ็คมั่นใจกูแจ็คฝั่งซ้ายอ่ะ
เฮ้ยกูเข้าบ้านได้กูเข้าบ้านได้
โอเค
มึงอย่าโผล่รูกลางนะกูพูดเลยนะ
เบีย
มึงเข้าโผล่ซ้ายเวลามันดันมาชิดบ้านให้พวกกูก็พอ
เฮ้ยกูตั้งบังเกอร์ปิดได้ปะ
ปิดเลยปิดเลยปิดรูไปเลยปิดรูไปกลางไปเลย
ปิดรูดูฝั่งซ้ายไปเลย
รูฝั่งซ้ายต้องเปิดให้มันยิงช่วยเราได้แต่รูกลางต้องปิดทิ้งไปเลย
ใช่ใช่
ไอ้เฟิร์มขวามึงเอาให้อยู่นะถ้าเกิดมันโผล่มาเอาพี่อะ
ที่ต้องช่วยเหมือนกันนะ
มีหลุดไปแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอบาสสังกะสีอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
โอเคโอเคโอเค
มันมีสองตัวที่มายิงกูอะ
เอาไว้เอาไว้แคมป์ดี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 
ใช่เหรอ
ฝั่งขวาไอ้ฝั่งหน้าบ้านที่รถปุ่มแม็กอะไม่ต้องออกไปบวกก็ได้ให้มันมาเราจะได้ first ไม่งั้นมาตั้งบังเกอร์แน่
ไอ้เฟิร์มดูดีๆนะอย่าง โอ้แต่แม่งคอโคตรคมมาล่อกูกับตายเลยเหี้ย
กูเห็นไอ้เฟิร์มโดนหนักเลย ทีแม่งตัวนักเรียนไม่ไอ้เฟิร์มหงายอ่ะว่า
เฮ้ยวีเอสยิงโล่วีเอสยิงโล่
อย่างเวียมันล็อกมึงแล้วไงมันรู้ไงว่ามึงต้องอยู่ในบ้าน
นี่ไงวีเอสอยู่บ้านข้างไอ้นี่เลยบ้านข้างสังกะสี
โอเคโอเคบ้านตรงข้ามสังกะสีเหรอ
ไม่เออ
ฝั่งซ้ายอะนะ
ขวาเราฝั่งขวาเรา
อ๋อฝั่งขวาเรา
เนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยมันยิงบังเกอร์อยู่
ไปไรมึงก็หลบมุมไว้หลบมุมไว้เอายิงฝั่งซ้ายพอ
รู้แล้วไอ้เฟิร์มไอ้เฟิร์มมันเล็งมึงอยู่เฟิร์ม
เฟิร์มระวังเฟิร์มอย่าโผล่เฟิร์ม
เฟิร์มยาเฟิร์ม
อย่าโผล่เลยกดมุมมองซีไว้ กด third view อะ
เฮ้ยโผล่ระวังไอ้แจ็คมึงอย่าโผล่อย่างนั้นแจ็คมันเห็นแจ็คคิดหน่อย
แจ็คชิดเลยแจ็คคอยฟังเสียงตีนเอาฝั่งซ้ายไว้ใจกูกับพี่โจ
กูว่ามันเอาขวาว่ะ บังเกอร์กูแตกละ
ไอ้บาสอยู่ไหนวะเนี่ย
มาอยู่ที่เดิมมาช่วยด้วย
นั่นแหละบ้านล็อกสังกะสีนั่นแหละดีละ ล็อกทางหลังบ้านพี่นะ
เฮ้ย ถ้าเกิดมันวิ่ง
พี่โจยิงผีพี่โจ
ถ้าเกิดมันวิ่งข้ามมาหากูมึงช่วยยิงด้วยนะเฮ้ย
ยิงผีไปเลยหลังเราอะ
มันวิ่งข้ามมาหากูมึงช่วยยิงด้วยนะ
เออ
เออช่วยช่วย
เออ ไอ้บ้าไอ้แจ็คอย่าโผล่แล้วกันอย่าโผล่บ้านไป
ไอ้บาสจะปล่อยซ้ายเกินไปบาสระวังซ้าย
ฝั่งซ้ายพี่โจดูอยู่พี่โจกูดูอยู่ อ๋อกูเห็นละ
ขวาจะดันแล้ว
ผมพี่โจพี่หนีนะวัดนะพี่
เฟิร์มกูมั่นใจมึงนะขวางก็เอาได้อยู่นะเฟิร์ม
พี่ไม่เชื่อผมก็แล้วแหละ
กูเชื่อมึงสุดๆแล้วตอนเนี้ยไม่เชื่อมึงก็ไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
เขา ก็เกรงเราเนี่ยเขาไม่กล้าดันมาเร็วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาหน่อย
เขากำลังเคลียร์ผีเขาจะดันมาแล้ว
พี่โจให้เคลียร์ผีให้บาสเดี๋ยวบาสจะยิง
เฮ้ยมันโยกมาขวามันโยกมาขวา
เปอร์เซ็นต์ผมขวามันเล่นมอสปะวะ
ใช่ฝั่งซ้ายไม่น่ามาดูแล้วอะ
มันกะจะเล่นในบ้านไอ้บอสกูพูดเลยห้ามโผล่
800อ่ะ
ไม่เป็นไรไอ้บัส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 ช่วยยิงได้อยู่นี่ฝั่งสังกะสีใช่ไหมบัส
ไอ้เฟิร์มระวัง snipe ล็อก ไอ้เฟิร์มต้องระวัง snipe ล็อกมึงดูดีถ้า snipe ล็อกอยู่มึงไม่ต้องโผล่เลย
เฮ้ย จินโยอยู่มุมเดิมจินโยอยู่มุมเดิมอยู่บ้านหลังเดิมอยู่บ้านหลังเดิม
พี่โจอย่าถอยพี่อยู่ประจำตำแหน่งไว้ ถ้ามันไปฝั่งขวาเดี๋ยวให้บัสแก้เกมเอา
จินโยอยู่บ้านหลังเดิม
มันต้อง
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยมัน ฟังกูมันจะเอาขวามึงฟังกูมันจะเอาขวา
เออเออเออไอ้บาสมาช่วยล็อกอยู่ไม่ต้องกลัว
มันเตรียมแล้วมันเตรียมแล้ว ไอ้เฟิร์มมึงซับพี่ได้นะเว้ยน้อง
มึงอ้ำไม่ต้องสนใจขวาโดนเท่าไหร่มึงอ้ำก็ไม่ต้องหันไปยิงช่วยนะ
จะมาละ
อ่าพี่ดูซ้ายอย่างเดียวเลย
เล็งแต่ซ้ายไว้นะ
ซ้ายอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวถ้าขวาโดนผมโยกไปช่วยได้ไม่เป็นไร
มาแล้ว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 โอ้ยห้าตัว
โอเค บาสยิงหน่อยบาส
โอ้ยชินโยวัดชินโยล็อกเลย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ชินโยวัดล็อกบานนะ
ไม่ล็อกไม่ล็อกชินโยเกือบตายเมื่อกี้โดนกูกดไปอ่ะ
ระวังนะอย่าโผล่นะเพื่อนอย่าแลกอย่าแลกเราเกมรับอย่าโดน first เวลาบีบเขา
ใจเย็นๆ
โอเคโอเค
ล่มๆไว้อยู่ในความเงียบ
มันจะเอาไอ้นี่บัสต้องโหแม่งเลยต้องล็อกกูแม่ง บัสวิ่งไม่ได้ละ
อย่าไปเลยบัสอยู่บ้านนั่นแหละดีแล้ว ไอ้บอสมันมา
บาสอยู่เฉยใจเย็นถ้าเกิดมันโผล่มาเดี๋ยวกูยิงเอง
ใช่ใช่ไอ้บอลมันยิงได้อยู่ไอ้บอลไก่แจ็คยิงได้อยู่ไว้ใจเพื่อนหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
มั่นใจว่าตัวหนึ่งต้องแตก
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
100%
แต่มึงระวังซินโยล็อกพวกมึงนะ
กูมาล็อกกูไม่ได้มุมกูบีบ
ระวังด้วย โอเคเพื่อน
ไอ้บอสจะโผล่ก็พอ
เออกูรู้
ทำไมเวลา5 นาทีนานจังวะ
เหมือน5 ปีอ่ะ
มันเอาง่ายๆมันรอ2 นาทีแล้วมันบุก
โอเค
มันรอเปิด
ใช่
first ได้คือมันเปิด
ใช่ใช่มารอ first
มันรอดู
เรา
อย่าพลาดให้มัน
ทิศทางรอ
first ได้นะ first ได้ตอนนี้เราเสียเปรียบโคตรเลยพูดเลย
ใช่ใช่ โคตรเลยเวลาหมดเลยอะ
ปานปาราซูดปาราซูดบ้านข่าวโดน
เฟิร์มระวังนะ ไม่โดนใช่ป่ะ
รอดไหม
ไม่เป็นไรไม่โดนกูกูหลบมุมดีกูรู้
เคเพื่อนเคเพื่อน
วันนี้ซ้อมมา
เฮ้ยฝั่งซ้ายมาตัวนึงยังไม่ออกยังไม่ออก กูแค่บอกเฉยเห็นผีวิ่ง
ซ้ายมีตัวหนึ่งนะอเวส
มันใกล้จะเอาแล้วมันใกล้จะเอาแล้ว เฮ้ยขวา
User left your channel.
ซ้ายสองซ้ายสองระวัง
ชิดบ้านกูแล้วนะเฮ้ยชิดบ้านกูแล้ว
มันยิงได้
โอเค
ยิงได้บอสบอสมึงยิงดิโผล่ยิงดิบอส
ยังไม่ชีดยังไม่ชีด
มาชิดบ้านกูชิดบ้านซ้ายชิดบ้านซ้ายยิงกู
ดูอยู่กูดูอยู่สายสุดกูดูอยู่แจ็คไม่ต้องกลัวทางหลังมึงอะ
มาตัวเดียว
พี่โจพี่โจอย่าโผล่อ้ำบอกยิงเขายิงพี่
มาตัวเดียวมาตัวเดียว
กี้เขาบอกเหลือกี่นาทีนะ
ขวาขวาขวา
1 นาที 40 วิ
ขวาสี่ซ้ายสอง
ใช่ซ้ายสองสองตัวเลย
1 นาที 12 วิ User left your channel.
โอเค
เขาอาจจะทีเดียวเขาอาจจะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วย้ำเท้าไปย้ำเท้าแล้วซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
ขวาเฟิร์มระวังขวา
ซ้ายย้ำเท้าย้ำหนักเลย
ระเบิด
มันเอาตรงกลางมา
ขวา
ขวา
สวย สวยสวย สวย ดักไว้ดักไว้เพื่อน
แตกหนึ่ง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 
สวย ไอ้บอลบอลฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ปล่อยฝั่งนี้ปล่อยกูบอลฝั่งนี้ปล่อยกูกูล็อกอยู่
ใครยิงเยอะแต่
มึงไม่ต้องมาซ้ายเลยนะมากูดูขวาเองกูซ้าย
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหม
เหลือเหลือ
มันเหลือใจเย็นใจเย็นมึง
เหลือตรงไหนเหลือตรงไหน
โบสโอนิสกะคโยชิ
กูยิงแตกไปสองไอ้แจ็คยิงแตก3 5แล้วดิ
ห้าแล้วเหลือสองมันเหลือสองเหลือสี่
พี่เงียบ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 อะไรล่ะพี่มันอยู่ขวา
ใจเย็นๆใจเย็นก่อน
พี่โจพี่โจพี่โจอยู่ พี่โจพี่โจอยู่ฝั่งซ้าย
ล่วง
สวย เว้ยหมดเวลาเว้ย
เฮ้ยใคร
เมื่อกี้มึงอย่ามือไงมันมาขวาเมื่อกี้เห็นไหมอย่ามือนะลำหน้าลำหน้า
บอกแล้วไว้ใจเพื่อน